โอเค เดี๋ยววันนี้
แจ็คโซไปไหน
จะพา น้องเซ็กโซ
แจ็คโซไปไหนครับ
อ่าเซ็กโซแบบยายทวดโอเค
ตัวไปหายาทวด
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีผมน้องเซ็กโซ แล้วก็ ตากับยายน้องเซ็กโซ นะครับ ไอ้ยายายทวดที่ อำเภอหนองหินจังหวัดเลย เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากนี่ อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ตอนนี้ถังแรกน้ำมันที่เติมคือ หนึ่งพันห้าร้อย สี่สิบบาท นะครับ
พันหก
เดี๋ยวจะดูออกพันหก
พันหกร้อยสี่สิบ
ออกพันหกร้อยสี่สิบโอเค เดี๋ยวจะดูว่าเติมกี่ถังใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับระยะทางกี่กิโล ตอนนี้จากที่ดู ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลโดยประมาณก่อนนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง โอเค โอเคเส้นทางแรกที่เราจะเจอคือมันเป็นถนนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับ รอยต่อระหว่างอำเภอระโนดกับ อำเภอ เขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเป็น ถนนที่ได้ชื่อว่าเป็นถนนยกระดับ ที่ยาวที่สุด ในประเทศไทยนะครับ
มาดูนกกัน
ดูความสวยงามของมัน นะครับ
มาดูนกกัน ไม่ซื้ออะไร
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much
ลงทะเลหน่อย
ไปได้หน่อย
โอเค
ไป
ถึงทางลงแล้ว ระยะทางประมาณห้ากิโล ถนนยกระดับเส้นนี้นะครับ นี่ก็เข้าเขตของจังหวัดพัทลุง
รู้ว่าผ่านแล้วจังหวัด ไม่รู้เขาเขา
เมืองหนังโนราอู่นาข้าวราวน้ำตกแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเขาอกทะลุน้ำพุร้อน ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพัทลุง
We can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now.
โอเคเก้าโมงสี่สิบ ตอนนี้ ถึงเขตอำเภอทุ่งสง นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ไม่ได้เข้าตัวเมืองนครนะครับ ก็เลยใช้เส้นนี้ผ่านเฉยๆ
คืออะไรผ่านเฉย
ผ่านเฉยๆไง ผ่านเขตอำเภอมันเฉยๆเนาะไม่ได้ผ่านตัวเมืองเนาะ
ๆเออ
ก็ถูกไหม
ใครอ่ะอ๋อยายบัวน้อย
อืมมาสิโซ โอเคตอนนี้สิบ โมงนะครับหลังจากที่ออกเดินทางมาจากอำเภอระโนดตอน ประมาณแปดโมง ตอนนี้เดินทางมา ประมาณหนึ่งละ ร้อยสิบเก้ากิโลมาพัก รถพักเข้าห้องน้ำอะไรต่างๆด้วยนะครับ หาเลือกปั๊มที่ไม่ค่อยมีรถไม่ค่อยมีคนหลีกเลี่ยงการพบเจอนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อสู่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ไป let's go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  <laughs> ตอนนี้มาถึง จังหวัด สุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ไข่แดง จุดๆจำไม่ได้แล้วเรา <laughs> จำได้แค่นั้นแหละ โอเค กับ ระยะทางสองร้อยกว่ากิโล นะครับ
ต่อจังหวัดอะไร
ก็ เมื่อกี้สงขลาพัทลุงนครสุราษฎร์แล้วก็จะต่อเข้าด้วย
ชุมพร ชุมพร
จุม พร นะครับ
จะถึงแล้วชุมพร
ตอนนี้ เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบ นาทีนะครับก็ใกล้เที่ยงด้วย แล้วทีนี้ความที่ว่าช่วงสถานการณ์ไม่อยากแวะ เลยต้องกินข้าวบนรถ เมื่อกี้ ทุกคนกินข้าวหมดแล้ว ผมยังไม่กินทีก็เลยให้แฟนกลับนะครับ นี่คือสภาพการกินข้าวบนรถที่เตรียมพร้อมมา โอเคนะ ได้ประหยัดด้วย เออเรากินข้าวยัง เออกินข้าวยัง โอเค
เซ็กเธอตกตลอดเวลาตอนนี้
โอเคเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน ตอนนี้เวลา บ่ายโมง ถึงจังหวัดชุมพรนะครับระยะทางสามร้อยกว่ากิโลนะครับ
โอ้โหเย็นจัง
คนที่สบายที่สุด อร่อยไหมครับ คุณแม่ซื้อทุเรียนฝากนะตั๊ด
ไม่ต้องลูกใหญ่
ตอนนี้มาถึงอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ฝนตกจ้า
สวัสดีเมฆฝนและน้ำฝน หน้าเดือนเมษายน นะครับ โอเคก็ถือว่าพอได้หายคลายร้อนกันสักหน่อยในช่วงบ่ายๆ ระนองประจวบชุมพร ตรงไปชุมพร ใช่ละตรงไปประจวบ มั่ว เลี้ยวซ้ายระนองแต่ไม่ไปไปประจวบตรงไป
แดง
อันนี้เดี๋ยวนะสิเป็นไง
เอาตั้งตั้งจอซื้อเออ
อยากกินขนมจีบ
ไม่หวานเลย
กินขนมจีบและซื้อขนมจีบซาเปาทับหลี
โอ้หวาน
อร่อย
แม่กินแล้ว
มีขนมจีบไหมคะ
มีไหมเอ่ย
เอากล่องเท่าไหร่
ได้ขนม
ให้ดู
ขนมจีบทับหลี
คุณค่ะ
โอเค แต่ก็อยากกินขนมจีบ ก็เลยแวะซื้อ นะครับแต่ของอร่อยคือทับหลี ซาลาเปาทับหลีเดินทางต่อดีกว่า โอเคตอนนี้ ถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตอนเวลาบ่ายสาม ตรงๆนะครับ สี่ร้อยหกสิบห้ากิโล นะครับ
กี่ชั่วโมงอ่ะ
กี่ชั่วโมงอ่ะ ตั้งแต่แปดโมง
แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงถึงประจวบ
จังหวัดสุดท้ายของภาคใต้ ก่อนจะเข้าสู่เขตของภาคกลาง ครับ
อ๋อไม่ใช่ไก่หง ใช่ไหมมันคืออะไร
ใช่ นี่คือสิ่งที่ จะบ่งบอกว่าเรากำลังจะพ้นเขตของ ภาคใต้ จะเข้าสู่เขตของภาคกลาง ก็คือ ตัว หงส์ ของวัดอะไรนั้นไม่รู้ ของประจวบคีรีขันธ์ ถ้าเห็นหงส์ตัวนี้แสดงว่าเรา จะพ้นผ่านของเขตภาคใต้นะครับ ซึ่งหงส์ตัวนี้มันจะมีความเชื่ออยู่ ลองไปค้นหาดู หงส์แห่งวัด ห้วยลึก
อ๋อทอดหงเหรอ
โอเคตอนนี้ห้าโมงครึ่งยังอยู่ที่ประจวบ ถึงเวลาข้าว มื้อมื้อมื้อเย็นของผมละ เพราะว่าเดี๋ยว ต้องขับยาวแล้วแฟนขับตอนค่ำสายตาไม่ค่อยดี ก็เลยต้องรีบกินก่อน ผัดก่อน แล้วได้กินยาวอีก มื้อสอง อะไรวะไส้อั่วหมูปิ้ง ข้าวสวย เหมือนเดิม แจ็คตู แม่โซได้อะไรกิน แม่โซได้อะไรกิน
เนื้อหนม
กาลัว
เนื้อหนม
อะไรนะ
กาลัว
กาลัว รู้จักไหม
<laughs> โอ้กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวกินเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
ไอ้ว่าเขากินเหนียวก็แห่ตากินน้ำอยู่
โอเคกินก่อน
ลงมาก่อน
โอเค เมื่อกี้
ลงมาก่อน
ให้แฟนกลับมาประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่ว่ารถติดด้วยเลยยังไม่
และยี่สิบโลเอง
ได้ไม่ไปถึงไหนยังอยู่ใน ประจวบคีรีขันธ์ แต่ว่าอยู่อำเภอกุยบุรีแล้วแล้วก็
เลยมาแล้ว
ชั่วโมงกว่าๆนะ
เลยกุยบุรีมาแล้ว
ยัง ยังอยู่
เหรอ
ยังอยู่กุยบุรี <laughs> ยังอยู่กุยบุรีอยู่ยังอยู่ประจวบคีรีขันธ์อยู่ ชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้เขาทำถนนก็เลยรถติด ขับมาได้ไม่กี่กิโลเอง แต่ก็นี่ก็เดี๋ยวนิดเดียวก็เข้าเพชรบุรีแล้ว ครับก็เลย ได้เวลาขับกลับมาขับต่อ
ค่ำแล้วด้วยมัน น่าจะไม่มีบรรยากาศแล้ว
เดี๋ยวมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค
เจอกันอีกทีหนึ่งจังหวัดถัดไปเลย
ตรงไหนเช็ค เช็คได้ก็เดี๋ยวจะเช็คอีกทีว่าถึงไหนแล้ว นะครับ โอเคน้องโซ โอเค โอเค <laughs> let's go let's go กินไปด้วย โอเคครับตอนนี้ สามทุ่มสี่สิบ อยู่ที่ปั๊มปตท ราชบุรี นะครับหลังจากออกจากกุยบุรีมาตอนหนึ่งทุ่มสิบเจ็ดนาที หนึ่งทุ่มสิบเจ็ด แล้วก็กลับมา ระยะหนึ่งผ่าน ถึง ทางแยก แยกซ้ายไปสมุทรสาคร แยกขวา มา
ราชบุรี
ราชบุรีนครปฐมแล้วก็ มาทางขวาเบี่ยงเบี่ยงมาทางขวาแล้วก็ระยะหนึ่งก็มา เจอตรงที่ ราชบุรีกรุงเทพก็ตรงมาต่อราชบุรีกรุงเทพนะครับตอนนี้ก็มาแวะพักตรงที่ราชบุรี เราไม่เข้าสมุทรสาครแน่นอน นะครับด้วยสถานการณ์แบบนี้ เราเลี่ยง
ไม่สถานการณ์ปกติก็ไม่เข้า
นะครับและแต่ถนัดก็เลย พากันมาสายราชบุรี อีกไม่ไกลก็จะถึงนครปฐมแล้ว นะครับ ตอนนี้มาได้เจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโล แล้วก็มาแวะ พัก ด้วยแล้วก็เมื่อกี้เติมน้ำมันถังที่สอง แต่ยังไม่หมดถังนะถังแรกเลยประมาณสองขีด ถังที่สองเติมไป
เติมเปิดออกแล้วแม่ก็เปิดประตูออกว่า
หนึ่งพันสองร้อย
เก้าสิบ
เก้าสิบหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ในส่วนถังที่สองก็น่าจะถึง
ถึงเลยเลย
เลยนั่นแหละถังนี้ก็ยาว นะครับ
ถึงเหลือเหลือ
เดี๋ยวก็ จะเช็คอีกต่ออีกทีต่อว่าตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ
เช็คอินต่อที่ ที่ที่สระบุรี
ประมาณสองสาม
อืม
สองสามชั่วโมงอ่ะ ได้พักรถพักคนด้วย ครับตอนดึกๆ โอเคครับ ตอนนี้ เที่ยงคืนสิบสองนาที กับระยะทางเก้าร้อยสี่สิบกิโล และเขต บางปะอิน ครับเข้าราชบุรีแล้วก็มาเส้นขวาตลอดจับ มานครปฐมกรุงเทพ จับขวามาตลอดเสร็จ มาถึง กรุงเทพ แล้วก็
บางบัว
จับปิ่นเกล้าก่อน แล้วจับบางบัวทอง ลงซ้ายตลอด เออ ชิดซ้ายมาตลอดจนตอนนี้มาถึงจับสระบุรีแล้ว นะครับจับสระบุรีต่อไปยาวๆอืม
โคราช
จับโค้งเยอะเกินเลยมันมึนงงๆแล้ว โอเค ไปต่อสู่โคราช นะครับไม่รู้ใช้เวลานานเท่าไหร่อีกตอนนี้ โอเคพักกันมาประมาณนึงแล้ว เด็กตื่นตอนเที่ยงคืน
ฉี่ใส่ที่นอน
พอฉี่ใส่ที่นอน
โอเคไหมครับ
โอเค
โอเค
เดินทางต่อ ยินดีต้อนรับสู่ จังหวัดนครราชสีมา
โคราชบ้านเองบ่ต้องเกรงใจ
โอเคครับตอนนี้ ตีสองครึ่ง หนึ่งพันเจ็ดสิบแปดกิโล หน้าที่ มีลำตะคอง
เลยแล้ว
อ่าประมาณนี้แหละ ตอนนี้ฝนตก ออกไป รีแลกซ์ข้างนอกไม่ได้ก็เลยนั่งพักรีแลกซ์ข้างในกันอยู่
เด็กนี่ก็ตกตั้งแต่สงขลาถึงลำตะคอง
อืม เด็กก็ตื่น
จอดไหนตื่นนั่ง
อยู่ๆตื่นขึ้นมา อืม ตื่นขึ้นมากินขนม ขนมโดนยึดไปแล้ว โอเคเดี๋ยวก็นั่นต่อ
โอเคไหม
โอเคกินต่อแล้ว แต่ว่ากินต่อไม่รอแล้ว โอเคโอเคบ๊ายบาย
มาวิวมันอันนั้นเนาะเป็นเก้าเนาะ
นี่พอตรงขับยากตัวเองขับแล้วตรงขับง่ายเขาขับไปแล้ว อันนี้ต่อไปมันจะเป็นทางสวนเลนไหมอ่ะ
บ่ไปฮอดไอ้นั่น
โอ้ยยุง
ไปฮอดแจ้งข้ออยู่
เปิดอันไอไอกระจกนี่มันปิดออก คุณเพลงต้องรอ สี่เลนเสมอวันนี้
ครับ
ตลก
คันเส้นนี้ฮอดชุมแพแม่นบ่ บาดนี้เส้นนั่นครับฮอดบ้านหันอีกบาดนี้
ดีดีครับ
อืม ครับ
ได้การได้การเลยเนาะยายเนาะ
ครับ หกโมงห้าสิบห้า กับ
อ่าบริยาก
ที่ ภูเขียว ประมาณว่าภูเขียว
เออเออ
ภูเขียวจะไปชุมแพ
เพื่อนคือเก่า
นะครับ
ชุมแพร้อยสิบห้าโล
จะชุมแพ
<laughs>
ขอนแก่นอืม
เออคันหูตะด้นละใส่ตะด้นคันเฮ็ดมาตะด้นก็สิว่าเป็นจังซี่เนาะยายเนาะ
ได้ถึงแล้ว กลับ มาเกือบทั้งคืน
ครับ
ไปให้เจ้าที่ขับต่อ
อืม
เดี๋ยวลง
คันเฮ็ดตะด้นนี่ก็ยังหมดว่าติเอ
ขับเองเดี๋ยวลงก็เลยให้เจ้าที่ขับเองเลย
อว่าอีแม่
ก็ไม่นานจะถึงบ้านแล้ว
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณได้แม่เด้อ
เจอกันต่อ
หวัดดีครับ
ที่บ้าน
ดูตานะ
อืมหากันจริงตัวนี้
ดูแววตาของแต่ละคนนะ
ครับ
เจอกันต่อที่บ้าน
ดีดีครับแม่
เมืองเลย โอเคครับผม
รู้จักอันนั้นแล้วรู้จักถามแล้วรู้จักรู้จักพูดรู้จักตอบโต้เป็นภาษาไทยแล้วเป็นภาษากลางแล้วมันไม่พูดแต่เลยเหมือนพ่อมันแล้ว
ไปเมืองเลย เจ็ดโมงครึ่ง ได้เวลาเลี้ยวขวา โชว์เมืองเลย
You wanna know what's beginning of love? You look so hard, but you can't see enough.
นี่คือดงลาน รอยต่อระหว่าง ระหว่างจังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดเลย เดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีเราก็จะถึงเขตจังหวัดเลยแล้ว
Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and With me, lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby.
ผ่านสะพานจังหวัดเลย เยี่ยม ตึกตึกนี่ไง แล้วก็ตึกตึก
ยินดีต้อนรับสู่
สู่จังหวัดเลย
จังหวัดเลยอย่างเป็นทางการ
เมืองแห่งทะเลภูเขา
เมืองแห่ง ทะเลภูเขา สูงสุด
สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู
สูงสุดหนาว ในสยาม
ไม่ใช่เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดู
อะไร อ๋อ
แต่ดอกไม้งามสามฤดูเขาได้ตัดออกเรียบร้อยแล้วมีแค่เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยาม
สามบาท
โอเคครับตามนั้น
Through me and
เป็นอำเภอแรกเลย
me, make me your shining star.
เนี่ย
Giving, receiving, changing, believing, only then we could start.
ไหนใครไม่รู้จักภูกระดึงยกมือขึ้น
นี่ก็เป็นโซนแถวๆของ
อำเภอภูกระดึง
อำเภอภูกระดึงหรือภูกระดึงที่หลายๆคนรู้จัก
อันผู้ไทย บ้านไทยภาคใต้ในนครนคร่
อาภูเขาแห่งการ
ฟันฝ่า
ฟันฝ่า ทดสอบจิตใจ
เออผู้กระดึง
และอีกหลายหลายอย่าง นะครับ ตอนนี้
อีก ยี่สิบโลก็ถึงบ้านละ
แปดโมงแปดนาฬิกา ผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมง ในการเดินทาง
ยี่สิบชั่วโมงกว่าๆเออยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าๆ
ยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวก็ดูถึงบ้านใช้เวลากันเท่าไหร่เข้าไปสรุปกันตรงที่บ้านอีกทีนะครับ
Stay, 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 stay,
โอเค
นี่ไงบ้านสำทองยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสำทอง Welcome to บ้าน เข้านี่เลยเหรอ เข้าไหนนี่
เข้าพี่ก้อนแล้วเพี่ยเข้าประตูพี่แล้วเพี่ย
ไม่ได้รถจอด
เย่เต็กโซ
เจอ
เต็กโซไปแล้วตอนนี้
นี่เลย
<laughs> ตอนนี้ถึงบ้านยายทวดน้องเอ็กโซเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับระยะทางจากอำเภอระโนดสู่อำเภอหนองหิน ที่บ้านซำทอง โอเคครับก็ ตอนนี้ถึงที่บ้านยายทวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปสำหรับการเดินทาง จากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา จนมาถึงบ้านซำทอง อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับ เป็นระยะทาง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า กิโล นะครับ ระยะเวลาในการเดินทางก็คือจากอำเภอระโนดเนี่ยออกเดินทางตอน เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ด นาที มาถึงที่อำเภอหนองหินที่บ้านซำทองตอน แปดโมงยี่สิบเจ็ด นาที ใช้เวลาในการเดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับอีก สี่สิบ นาที อันนี้คือเดินทางแบบ ทรหด ไม่ได้พักนอนคืนอาจจะพักแค่พักผ่อน นิดหน่อยสายตาพักแวะปั๊มเพื่อเข้าห้องน้ำ แค่นั้นส่วนกินข้าว กินบนรถ ตามที่เห็น สลับผลัดกันกิน นะครับ ผมขับแฟนกิน ผมกินแฟนขับ ผลัดกัน ส่วนการเดินทาง ก็ เดือนเมษานี่เป็นเดือนเมษา ในช่วง ซึ่งควรจะเป็นฤดูร้อนแต่ฝนตกมาตลอดทางตั้งแต่ชุมพรจนถึงจังหวัดเลย ไม่มีหยุดนะครับ
ไอ้นี่ฝนตก
ใช่ ฝนตกตั้งแต่ชุมพรใช่ครับ
บ้าน
<laughs> นะครับ
น้ำท่วมไป โอ้มันไหลไหลบ่บ่บ่ไม่แห้งไหล
ตลาดยิ่งท่วม
มันไหลออกไหล บ่บ่มีน้ำ
ว่าตลาดยิ่งท่วมยิ่งท่วมคนขับเร็วอ่ะน้ำใจ
ก็
ใส่ใส่รถใส่รถ
อ่า
ไอ้บอลเลยใส่หน้ารถเลยปุ้งเลย
ส่วนน้ำมัน เติมมาสองถังนะครับถังแรก เติมจากระโนด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ บาทอันนี้น้ำมันกับจำนวนถัง เติมมาเต็มถัง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ส่วนถังที่สอง เติมมา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ
เกิน
แต่ว่าถังที่สองเหลืออีก ครึ่งถังตอนที่เติมถังที่สองก็เหลืออีกสองขีดด้วย นะครับ นี่คือ สำหรับการใช้น้ำมัน ดีเซล บี สิบ หรือดีเซลธรรมดา นะครับ นี่คือการสรุป สำหรับ การเดินทางอย่างทรหด ระโนด-หนองหิน นะครับ
ไปอยู่แคบไรลูก